ฮัลโหล
ฮัลโหลดานี่เราเองนะ
อือหือ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ก็โอเคนะ แล้วนี่กินข้าวยังอ่ะ
เฮ้ยกินแล้วกินแล้ว เฮ้ยว่าแต่ดา ไปดูของเล่นให้ลูกเรายัง ไปดูชุดยัง
โห ยังเลยนี่เพิ่ง2 เดือนเองนะไว้6 เดือนก่อนค่อยแบบไปดูก็ได้เปล่า
เฮ้ยเดี๋ยวลูกไม่มีชุดใส่นะ เออว่าแต่ดาเหอะ กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลย เนี่ยดากะว่าเดี๋ยวจะออกไปหาอะไรกินอ่ะ
อืม ดีแล้วดีแล้ว แล้ว วันนี้ทำงานเหนื่อยป่ะ
อืมก็ไม่ค่อยเหนื่อยนะ ไม่ค่อยมีลูกค้า ก็เรื่อย
อืมโอเคโอเคดีแล้วดีแล้ว
ๆเออ อาทิตย์ที่แล้วมีคนมาขอซื้อยาสอดด้วยอ่ะ
เฮ้ย ยาสอดเหรอ
อืม
แล้ว ดาได้ขายให้เขาไปไหม
มีคนมาขอซื้อยาสอดอะค่ะ
เหรอ ทำไมไม่ขายให้เขาไหมล่ะ แล้วลูกค้าได้บอกไหมว่ากี่เดือนแล้วอ่ะ
3 เดือนแล้วค่ะเท่าแก่
อืม ขายเขาไปสิ ขายไปเลย
ค่ะ
เออดา อย่าลืมบอกลูกค้านะว่าถ้าเกิดหลุดแล้วอ่ะให้กลับเอายาบำรุงไปกินด้วย อย่าลืมนะ
ค่ะ หลังจากที่หลุดแล้วอะค่ะน้อง น้องก็ อย่าลืมกลับมาซื้อยาบำรุงที่ร้านนะคะ เออจำเนยแฟนในโจได้ปะ
เนยแฟนไอโจ อ๋อจำได้จำได้ไอเนยไอเนยอ่ะเออทำไมเอามันทำไมอ่ะ
เออเนยก็มาขอซื้อยาสอดกระดาที่เนยบอกว่าท้อง2 เดือนอะ
เฮ้ย จริงดิ มัน
อืม
ซื้อไปทำไมอ่ะ
ก็แบบ เหมือน มัน คิดว่าคงไม่ไปต่อกับไอโจอะ
เฮ้ย
ก็เลยจะเอาลูกออก
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
อืม ช่วงนี้ คนรอบข้างดามมีแต่เรื่องแบบเนี้ย
เครียดปะเนี่ยดาเครียดปะเนี่ย
อืมก็ แอบไม่สบายใจอะ
โอ้ยอย่าเครียดนะอย่าเครียดนะดาอย่าเครียดอย่าเครียด
อืมอืมจะพยายามไม่เครียดนะ
อย่าคิดมากแล้วกันอย่าคิดมากแล้วกัน
อืม
เอาเป็นว่า ดาไป นอนแล้วกันพักผ่อนเยอะๆแล้วกันนะ เราเป็นห่วงอ่ะ
อืม ได้งั้นแค่นี้นะฝันดีนะ
อย่าเครียดมากนะ
โอเคจ้า
เดี๋ยวลูกในท้องเครียดด้วยเดี๋ยวลูกในท้องเครียด
อืมสวัสดีจ้า
จ้าแค่นี้จ้า
น้า น้าฆ่าหนูทำไม ให้ยาแม่หนูไปทำไม
พี่ดา
หึ
เมื่อวานเฉียงดูหนัง Baby Genius โคตรหนุกอะ นักแสดงเด็กในเรื่องโคตรฮาเลย น่ารักด้วย ไม่รู้เขาคุมเด็กกันยังไงเนาะ เด็กฝรั่งเนี่ยแป๊บๆก็โตหมดละ โตเร็วมากเลย ไม่รู้เลี้ยงด้วยอะไร เนาะพี่ดา
เออเฉียง พี่ไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะฝากดูหน้าร้านหน่อยนะ
ครับ
เออพอดีมาซื้อยาไปอะค่ะแล้วเขาให้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
เอายาอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะพอดีว่าครั้งที่แล้วซื้อกับพี่คนหนึ่ง
อ๋อ พอดี
อ๋อนั่นนะคะซื้อกับพี่คนนั้น
น้องที่มาซื้อยากับพี่อาทิตย์ที่แล้วใช่ปะคะ
ใช่ค่ะ
ออกแล้วเหรอคะ
อืมออกแล้วค่ะพี่6 เดือนนะคะ
ที่น้องบอกพี่มัน3 เดือนเองไม่ใช่หรอ
อืม พอดีหนูจำผิดอะค่ะ จริงๆ6 เดือน
น้องไม่น่าบอกพี่ผิดเลยอะ อ่ะ
เท่าไหร่อะคะ
120ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เฉียง
หึ
เมื่อกี้น้องเขา มากับลูกอีกคนเหรอ
ลูกไหนเข้ามาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
หลุดแล้วเป็นไงบ้างอะ
ก็ช่วงแรกๆก็ทรมานอะแบบปวดๆแสบๆอะไรเงี้ย แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแหละ แล้วแกเอายามาด้วยก็ น่าจะดี
อืม อืม ก็เป็นพวกยาบำรุงอะแก มีพวกยาบำรุงมดลูกพวกอะไรอย่างเงี้ยแหละอืม
อืม
เนย เนยได้ยินเสียงอะไรปะ
หึ ไม่นะไม่เห็นได้ยินเลย ทำไมวะ
ก็ เมื่อ เมื่อกี้เราได้ ยิน แบบ ไม่
เป็นไรเปล่า
อย่าบอกแม่หนูนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดาเฮ้ยแกเป็นไร เฮ้ยดาแกเป็นไร
ไม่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 
เฮ้ยเดี๋ยว
เราขอโทษ
เฮ้ย
เราขอโทษ
เฮ้ยดา
เราขอโทษเราขอโทษเราขอโทษอย่า
เอ้ย
ทำร้ายเราเลย
แกขอโทษอะไร
เอ้ยไม่เอาไม่เอา
เฮ้ย เฮ้ยดา
เอ้ย ไม่
แกเป็นไรปะเนี่ย
เราไม่ได้ตั้งใจอะปล่อยออกไปเถอะ